2. ภวตัณหา หมายถึงความอยากพูด อยากมี อยากเป็น อยากทำ เพราะเข้าใจว่าถ้าได้พูดแล้ว ได้มีแล้ว ได้เป็นแล้ว ได้ทำแล้ว จะมีความสุข อยากพูดก็เช่น ได้รับรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างมา ก็อยากจะพูดให้คนอื่นฟัง หรือนึกถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ก็อยากจะพูดให้คนอื่นฟัง คำว่าอยากพูดในที่นี้หมายรวมเอาการสื่อสารด้วยภาษามือ และการพูดด้วยปลายนิ้ว คือพิมพ์ข้อความให้คนอื่นอ่านด้วย อยากมี เช่น เห็นคนอื่นขับรถสวยๆ ก็อยากจะมีกับเขาบ้าง เพราะคิดว่าถ้ามีแล้วคงจะมีความสุข เห็นคนอื่นมีบ้านหลังสวยๆ ก็อยากมีอย่างเขาบ้าง เพราะคิดว่าถ้ามีแล้วจะมีความสุข เห็นคนอื่นมีอะไรแล้วอยากจะมีอย่างนั้นบ้าง เพราะคิดว่าถ้ามีแล้วจะมีความสุข พึงทราบไว้เถิดว่านั่นแหละคือภวตัณหา การจะละตัณหาได้ รู้จักชื่ออย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จักตัวโทษของตัณหานั้นด้วย จึงจะสามารถละตัณหาได้ง่าย อยากเป็น เช่น เห็นคนดังจากหลากหลายอาชีพ ทั้งนักร้องนักแสดง มีคนชื่นชอบมากมาย จะไปไหนก็มีคนรอคอยทักทายกันล้นหลาม ก็อยากจะเป็นเช่นนั้นบ้าง เพราะคิดว่าถ้าได้เป็นแล้วจะมีความสุข เคยฟังเรื่องราวความสุขของชาวฟ้าชาวสวรรค์ ถ้าตายแล้วก็อยากจะเป็นชาวฟ้าชาวสวรรค์บ้าง เพราะคิดว่าถ้าได้เป็นแล้วจะมีความสุข เคยทราบมาว่าในโลกนี้ ในบรรดาคนมีความสุข ไม่มีใครเลยจะมีความสุขเกินกว่าพระอรหันต์ ในชีวิตนี้ก็อยากจะเป็นพระอรหันต์บ้าง เพราะคิดว่าถ้าได้เป็นแล้วจะมีความสุข พึงทราบไว้เถิดว่าความอยากแบบนี้แหละคือภวตัณหา อยากทำ เช่น เห็นคนอื่นทำอาชีพอะไรแล้วรวย ก็อยากจะทำอาชีพนั้นบ้าง จะได้รวยเร็วเหมือนเขา เห็นคนอื่นมีความสุขกับการปฏิบัติธรรม ก็อยากจะไปปฏิบัติธรรมกับเขาบ้าง เพราะคิดว่าถ้าได้ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นบ้าง คงจะมีความสุข พึงทราบไว้เถิดว่า ความอยากแบบนี้แหละ คือภวตัณหา ภวตัณหามิใช่มีแค่เพียงความอยากมี อยากเป็น อยากทำเท่านั้น การรู้สึกพอใจยินดีในสิ่งที่ตนเองกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ ก็จัดเป็นภวตัณหาด้วยเหมือนกัน เช่น คนที่เป็นพยาบาลทหารตำรวจ มีความสุข มีความพอใจในอาชีพของตนเอง ก็จัดเป็นภวตัณหา อย่างหนึ่ง ขอทานพอใจในอาชีพของตนเอง เพราะรู้สึกว่าหาเงินได้ง่าย มีความเป็นอิสระ เป็นเจ้านายตัวเอง ก็จัดเป็นภวตัณหาอย่างหนึ่ง ไปถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุข รู้สึกพอใจยินดี ไม่อยากกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมอีก ก็จัดเป็นภวตัณหาอย่างหนึ่ง นั่งสมาธิแล้วจิตใจสงบรวมเป็นหนึ่ง มีความสุข รู้สึกยินดีพอใจเป็นอย่างมาก ก็จัดเป็นภวตัณหาอย่างหนึ่งเป็นต้น ภวตัณหาที่เป็นความพอใจยินดีในสภาพที่ตัวเองเป็น ตัวนี้แหละที่เป็นตัวสร้างภพอย่างร้ายกาจ การที่สุนัขตัวหนึ่งจะพัฒนาภพภูมิเป็นมนุษย์ได้ ต้องใช้เวลานานหลายสิบหลายร้อยชาติ เหตุก็เพราะมันพอใจในความสุขที่ได้รับในเพศสภาพของสุนัข เช่นสุนัขเพศผู้มีความสุขเมื่อได้เสพสังวาสกับสุนัขเพศเมีย เพราะความพอใจในกามสุขของเพศสภาพสุนัข ตัณหาจึงสร้างภพเพื่อให้ได้มาเกิดเป็นสุนัขซ้ำแล้วซ้ำอีก สตรีเพศพอใจในความสวยงามของตนเมื่อใด ภวตัณหาก็จะสร้างภพเพื่อให้ได้เกิดมาเป็นสตรีเพศเมื่อนั้น ภพที่ตัณหาสร้างตอนนี้เป็นเหมือนพิมพ์เขียวเท่านั้น ถ้ามีกรรมดีส่งเสริมมากพอ ก็จะได้เกิดเป็นสตรีตามพิมพ์เขียวของตัณหา เหมือนเรามีพิมพ์เขียวสำหรับสร้างบ้านหลังใหญ่แล้ว ถ้ามีเงินมากพอ การสร้างบ้านก็จะสำเร็จตามพิมพ์เขียวนั้น ซึ่งต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ภพที่เป็นพิมพ์เขียวสำหรับการเป็นนั้น ใช้งบคือกุศลกรรมน้อย ฉะนั้นถ้าสุนัขตัวหนึ่งพอใจในภพสุนัข และอยากจะเกิดมาเป็นสุนัขอีก ความปรารถนาจึงสำเร็จได้ง่ายๆ กามตัณหาและภวตัณหา ดูผิวเผินเหมือนเป็นตัวเดียวกันจนแยกไม่ออก แต่มีข้อแตกต่างที่สามารถสังเกตได้ไม่ยากเลยก็คือ ความอยากมีอยากเป็น อยากทำ หรือพอใจอยากเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่คิดว่าถ้าได้มีแล้ว ถ้าได้ทำแล้ว ถ้าได้เป็นแล้ว หรือกำลังเป็นอยู่แล้วมีความสุข โดยไม่เกี่ยวกับกามคุณทั้งห้า หรือไม่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามเลย ความอยากมีอยากเป็นอยากทำนั้น จัดเป็นภวตัณหา แต่ถ้าความอยากมีอยากเป็นอยากทำใด เกี่ยวกับกามคุณทั้งห้า เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม ความอยากนั้นจัดเป็นกามตัณหา